มันมืดเนาะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันกับช่องพายเมษาไม่ <laughs> พายเมษาไม่พลอยนะคะอย่าพาแม่แก้วไปป่าก่อนนะคะก่อนที่จะได้เมษาไป จะได้ดู เลย เดินออกหน้าไปก่อน อย่าตามไป <laughs> นานออกครั้งหนึ่งก็จะไม่ค่อยฟังคำสั่งเท่าไหร่ นะคะตอนนี้ พ่อก็จะให้ช่างมาทำ เสาขัดตัวให้นะคะก็เลยต้องเอาแม่แก้วออกมาไว้ที่ป่า อยากกินเนาะเอ้า เดี๋ยวก็ได้กินเดินไปก่อนเดี๋ยวก็ได้กินพ่อบอก เพราะว่าอืม เดี๋ยวนะ แวะตลอดทางจะถึงไหม จะเอาไปไว้ที่ป่าหญ้านะเดี๋ยวไปดู ถ้าปล่อยให้มากันสองคนไม่เดินนะคะเราต้องขี่มอไซค์ตามเขาจะรู้ว่าเรามาด้วยค่ะ นะดูนางเดินนะ ตุปะตุเปเซซ้ายเซขวาน่ารักมาก เดิน ข้ามไปแล้วข้ามคลองไปแล้ว ผูกต้นไม้ใหญ่นี่เหรอ ต้นไม้ใหญ่นี่เหรอ แล้วหนูจะข้ามไปยังไงอะ เอารถไปนะ ได้แล้วผูกกับต้นไม้ใหญ่นะคะ ให้กินต้นไผ่เดี๋ยวไปหาแม่แก้วฟัง หืม หืม ไม่สน <laughs> เถียงกัน มวย อืม สบายใจมากเลย กินทั้งวันจะหมดไหมเนี่ยปลาไผ่ นี่ออกมากินไผ่นะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงกับพ่อจะมาเอาไปลงไปกินน้ำ ต้องใส่ขาไว้ก่อนนะคะเผื่อหลุดแล้วจะได้ไปไหนได้ไม่ไกล เพราะว่าแม่แก้วเร็วมาก หลุดก็ไปเร็วได้นะคะถึงจะมีสองขา ไปแล้ว <laughs> เข้าต้นไม้แล้ว <laughs> คัน อ๋อแล้วพ่อจะมัดยังไงเขาไปเขาไปถูขวางพ่อแล้วนั้น หนังขาดก็งานนี้แหละ ไม่มีน้ำ อืมหมุนมา คัน หูถูค่อยๆต้นไม้เขาจะหัก โอ้ เต็มที่เลย ยกยกขาก่อนเออ อุ้ย พอแล้วเดี๋ยวหนังขาด นั่น หักแล้วหนึ่งกริ่ง มีความสุขในการถูตัวมาก แต่เรากลัวหนังจะขาดนะคะแล้วทีนี้พอเป็นแผลแล้วก็ จะหายยาก
มา มาเลยมา มาเลยมา มา มาเลยมา
ออกมากินเลยฮะ
เยอะขนาดไหน ถ่ายดูก่อนมา
กะกะระยะดูก่อน พอ
เอาละ
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องข้ามไปถึงถนนดูพุง <laughs> พุงเต็มจอเลย ถูต่อ เพราะช่วง ขันขัน
จะไม่กินแล้ว
ทีนี้ออกมาแรกๆก็ไม่กินแล้วนะคะจะขัดตัวอย่างเดียว อะไร
หวาน ดูดิได้เล่นอย่างเดียวเลยทีนี้ ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร
ขอแต่ว่าให้ได้เล่น เอา หัวโขก
มา ได้นะ
หืม
ได้ยัง ให้ได้เอา เอา เอาให้สนุก เอาเลย
พ่อบอกเอาให้สนุกเขาเลย
เอาให้สนุกเอา
อืม เสียงถูนะ ดังมากเลย กลัวหนังขาดอย่างเดียว
เนาะ อยากกินด้วยอยาก
อยาก
ถูด้วย แต่มากินแล้วถูก่อน
ทั้งอยากกินทั้งอยากถูแต่ถูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกิน สนุกมาก
เออ แต่ไม่ขาดนะ
อืม ถูแรงมากแต่หนังไม่ขาด
ถ้าเบยพลอยเรียบร้อย
จะเป็นแม่พลอยถูป่านนี้เลือดแดงทั้งตัวแล้วค่ะ ท่าถูแต่ละท่าของเขา เอาขาหลัง <laughs> ขาหลัง ไปไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ ดู ขาชี้บางงาน